ขอความสุขความเจริญ จะมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวอน เก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจ ให้แก่กับผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง บิดาคิดฆ่าลูก ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ สาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติในเรื่อง บิดาคิดฆ่าลูก ภัยอันตราย เกิดกับเราได้ทุกเมื่อ แม้แต่กับคนใกล้ตัว ก็อาจนำความหายนะ มาสู่เราตัวเราได้ แต่มีธรรมอยู่สามประการ ที่สามารถช่วยให้เราพ้นจาก การคุกคามของศัตรูได้ และทุกคนมี ธรรมมันเป็นมงคล ทั้งสามนั้น นิทานเรื่องนี้จึงมาในตโยธรรมชาดก ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพญาวานอน ตัวหนึ่ง เป็นผู้ควบคุมฝูงวานอน อยู่ในหิมวันตะประเทศ เมื่อลูกวานอน ที่เกิดกับตนเติบโต ก็ขบลูกอัณฑะของลูกวานอนเหล่านั้นทุกตัว เพราะกลัวว่า วานอนเหล่านั้น เมื่อโตขึ้นจะแย่งความเป็นใหญ่ไปจากตน ดังนั้น ครั้งนั้น มีนางวานอนตัวหนึ่ง รู้ตัวเอง ว่าตั้งครรภ์ จึงตั้งใจจะถนอมครรภ์ของตน จึงหลบไปอยู่อาศัยที่เสื่องเขาแห่งหนึ่ง พอท้องแก่ครบกำหนด ก็คลอดลูกออกมา คันลูกวานอนผู้มีปัญญา ธิการ เจริญวัยสมบูรณ์ด้วยกำลัง วันหนึ่ง ได้ถามมารดาว่า แม่จ๋า ใครเป็นพ่อของฉัน มารดาตอบว่า พ่อคุณ บิดาของเจ้า ควบฟุ้งยุควบคุมฝูง อยู่ที่ภูเขาลูกโน้น แม่ พาฉันไปหาพ่อเถิด ลูกวานอนอ่อนวอน ลูกจ๋า เจ้าเข้าใกล้พ่อของเจ้าไม่ได้ เพราะพ่อเจ้า จะขบอัณฑะ ของลูกวานร ที่อาศัยตนเกิด จนหมด เพราะกลัวจะถูกแย่งคุ้มฝูง มารดาจึงห้ามอยู่ในที่นี้ แม่จ๋า พาฉันไปเถิด ฉันอยากรู้อนาคตของของตัวเอง ลูกวานร ยังยืนการ นางวานรจึงพาลูก มายังสำนักของวานรผู้เป็นพ่อ พญาวานร เมื่อเห็นลูกของตนแล้ว ก็คิดว่า ลูกของตนตัวนี้ พ่อเติบโต คงไม่ยอมให้ตนคุ้มฝูงต่อไป จะต้องฆ่าทิ้งเสีย แล้วคิดอุบาย ได้ว่า จะทำเป็นเหมือนสวมกอด แล้วบีบให้แน่น จนสิ้นชีวิต วานรผู้เป็นพ่อ จึงกล่าวว่า มานี่ลูก เจ้าไปไหน เสียนั่น จนป่านนี้ พ่ออยากกอดเจ้าหน่อย วานรเจ้าเล่ห์ กอดรัดลูกวานรจนแน่น แต่ลูกวานรผู้มีกำลัง ดังหาสร้างสาร จึงกอดรัดตอบ จนกระทั่งกระดูก ทุกส่วนของวานรผู้เป็นพ่อ เหมือนจะแตกหัก เมื่อเป็นเช่นนั้น วานรผู้เป็นพ่อ รู้ในทันทีว่า ลูกของตนตัวนี้ เมื่อเติบโตขึ้น จะฆ่าตนแน่ จึงหาอุบายรีบลงมือฆ่าก่อน ทันใดนั้นก็คิดได้ว่า มีสระแห่งหนึ่งมีผีเสื้อน้ำสิงอยู่ จะให้ผีเสื้อน้ำกินลูกวานรเสีย ที่สระแห่งนั้นเลย เมื่อคิดได้เช่นนั้น จึงกล่าวกับลูกวานรว่า ลูกเอ๋ย พ่อแก่แล้วจะมอบฝูงให้เจ้า วันนี้จะตั้งเจ้าเป็นหัวหน้าฝูง ตรงนั้นมีสระน้ำอยู่ ในสระนั้น มีดอกกัวมุด สองดอก ดอกอุบลสามดอก ดอกปทุมห้าดอก กำลังบาน เจ้าจง ไปเก็บดอกไม้มา จากสระแห่งนั้น ลูกวานรผู้มีบุญญาธิการ รับคำในทันที แต่ไม่ผี ผาม ลงสระ เมื่อพินิจ ดูรอยรอบสา เห็นแต่รอยตอนลง ไม่เห็นรอยตอนขึ้น จึงรู้ว่าสระนี้ ต้องมีอันตรายแน่นอน และเชื่อว่า วานรผู้พ่อ ต้องคิดฆ่าตนแน่ จึงไม่ลงสระ แต่หาทางเก็บดอกไม้ ให้ได้ด้วยวิธีอื่นๆจนกระทั่งเก็บดอกไม้ ได้เป็นกอง โดยไม่ต้องลงไปในสระ อย่างไรก็ตาม ลูกวานร เห็นว่าคงไม่สามารถเก็บได้มากกว่านี้ จึงร่วมดอกไม้กองไว้ ที่เดียว บัดนั้น ผีเสื้อน้ำ เห็นการกระทำของลูกวานรโดยตลอด จึงคิดว่า ผู้มีปัญญาอย่างนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อน ดอกไม้ก็เก็บได้ตามปรารถนา ที่สำคัญ ไม่ต้องลงสู่สาอีกด้วย จึงโผล่ขึ้นจะ ขึ้นจากน้ำ เข้าไปหาลูกวานร ผู้มากปัญญา พร้อมกล่าวว่า ในโลกนี้ ผู้ใดมีธรรมสามประการ ผู้นั้นย่อมครอบงำ ปัจจามิตร ตัวท่านมีธรรมเหล่านั้น ครบทุกประการ ดังประกอบไปด้วย ทักขิยะหนึ่ง สุริยะสอง ปัญญาสาม มีแก่บุคคลใด บุคคลนั้นย่อมล่วงพ้นศัตรูได้ โดยทักขิยะ คือความเป็นผู้มีความขยันขันแข็ง มีความเพียรอย่างสูง พร้อมมูลโดยปัญญาที่รู้จัก ขจัดภัยที่เข้ามา สุริยะ คือความเป็นผู้กล้าหาญ และปัญญา คือความ รู้อัน เป็นจุดเริ่มต้น ของการบรรลุผล เมื่อส้มเส้ยเสร็จ ผีเสื้อน้ำถามว่า ท่านเก็บดอกไม้ไปทำไม ลูกวานรตอบว่า พอเล่าจักตั้งเล่าเป็นผู้นำฝูง เล่าจึงเก็บไปเพราะเหตุนั้น ผีเสื้อน้ำพูดว่า อุดม บุรุษเช่นท่าน ไม่น่านำดอกไม้ ไปหรอก เล่าจักนำไปให้เอง พูดจบ ก็หอบดอกไม้เดินตามหลังลูกวานรไป วานรผู้เป็นพ่อ มองเห็น แต่ไกล แล้วรำพึงว่า เล่าส่งมันไปตั้งใจว่าจักให้เป็นเหยื่อ ของผีเสื้อน้ำ แต่มันกลับ ใส่ให้ผีเสื้อน้ำ ถือดอกไม้ตามมา ไม่ทันไร พญาวานอนก็หัวใจแตกเป็นเกล็ดเสียง สิ้นใจตายในที่นั้นเอง ฝูงวานอนที่เหลือ จึงยกลูกจึงยกลูกวานอน ผู้มีปัญญา ให้เป็นผู้นำฝูงต่อไป มาชาติสุดท้าย พญาวานอนได้เกิดมาเป็น พระเทวทัต ลูกวานอนผู้มากด้วยปัญญา ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า นิทานเรื่องนี้ จึงมาใน แม้แต่พระโพธิสัตว์ก็ยังไม่ไหว ถูกปองไล่หมายเอาชีวิต ปุถุชน ธรรมดาเฉกเช่นเล่า ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่ ภัยอันตราย แต่หากเป็นผู้มีความขยันขันแข็ง ความเป็นผู้กล้าหาญ และมีปัญญาอย่างเสมอ ศัตรูอาจกลายมาเป็นมิตร หรือไม่ ก็พ่ายแพ้ ไปในที่สุด บัดนี้ก็จะขอยุติ ในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติ ไปแต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจาก ภยันอันตรายโรคภัยทั้งปวงทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ